สวัสดี ทุกท่าน สวัสดีคุณหมอปาล์มและก็คลินิกอันยอง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับลูกแมว ลูกแมวตัวนี้อายุประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง ซึ่งตัวเล็กมาก น้ำหนักก็ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ซึ่ง ก็มีปัญหาเรื่องของโรคผิวหนัง ซึ่งตัวนี้ก็คือเหมือนกับย้ายบ้านมา ย้ายบ้านมาจากฟาร์ม ซึ่งสิ่งที่พบเจอก็คือโรคผิวหนัง ซึ่งโรคผิวหนังก็เกิดจากเป็นโรคของ เรื่องของเชื้อรา ซึ่งเชื้อราเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ในแมวที่อาจจะแบบภูมิคุ้มกันตก หรือว่าอยู่ในช่วงระหว่างเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนคนเลี้ยง หรือว่าเปลี่ยนเจ้าของอย่างนี้ก็อาจจะทำให้เกิดสภาวะของความเครียด ซึ่งภาวะของความเครียดและภูมิคุ้มกันนี่ก็สิ่งที่ส่งผลออกมาได้ง่าย แล้วก็เป็นโรคที่มันติดกับแมว ซึ่งเป็นแมวขนยาว แล้วก็อยู่รวมกันเยอะๆ หรือว่าพื้นที่นั้นอาจจะเป็นพื้นที่ที่แบบ แดดไม่ส่องผ่าน หรือว่าเป็นที่เปียกเปียกชื้นก็สามารถก่อให้เป็นสปอร์ได้ ซึ่งโรคนี้ก็เป็นเชื้อรากระบวนการของการเชื้อรานี่ ถ้าเกิดในแมวเด็กเราสามารถที่จะให้ยาได้ไหม แล้วก็วิธีการ ดีที่สุดในการรักษาในแมวเด็กนี้ โดยเฉพาะน้ำหนักยังไม่ถึงหนึ่งกิโลนี่เราควรจะดูแลรักษาอย่างไรบ้างคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกแมวเอง
ก็ถ้าเกิดว่ายังตัวเล็กเกินไปหรือว่าอายุแบบยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำใช้ยาภายนอกเป็นกลุ่มพวกแชมพูหมักฆ่าเชื้อราหรือยาพ่นนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อราค่ะภายนอกแต่ว่าคนนี้เขาบอกว่าได้รับการรักษา จากฟาร์มเดิมอยู่แล้วค่ะ เจ้าของก็คือ contact กันบอกว่าฟาร์มจะส่งยามาให้ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่แน่ใจชนิดยาที่เขาจะได้รับนะคะ ซึ่งถามว่าหากว่าจะเป็นยากินทำได้ไหมก็ทำได้เหมือนกันค่ะ อาจจะต้องเสริมพวกยากลุ่มบำรุงตับควบคู่กันด้วยนะคะ เพื่อเพื่อลดโอกาสการแบบที่ค่าตับเขาจะขึ้นในลูกแมวอายุน้อยๆหรือตัวเล็กเกินไปค่ะ ก็สำหรับโรคเชื้อรานี้มันก็เป็นเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะคะ อาจจะต้องช่วยรักษาด้วยการใช้ยาฆ่าเชื้อราร่วมกัน เนื่องจากว่าแมวที่ยังเด็กอยู่ภูมิคุ้มกันเขาก็จะยังไม่ค่อยดีนะคะ การย้ายที่อยู่อาศัยการรวมกลุ่มเจอแมวแปลกหน้าเพื่อนใหม่ๆก็อาจจะเกิดความเครียดทำให้เขาภูมิตกแล้วก็หายจากเชื้อราได้ช้าลงได้ค่ะ ก็อาการต่างๆก็พวกการเลียคันหรือว่ากัดถึงบริเวณผิวหนังนะคะ ย้ำๆซ้ำๆก็เป็นหนึ่งในอาการที่บ่งบอกว่าเขามีอาการคันนะคะ หรือก็ระคายเคืองผิวหนังได้ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็วันนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเริ่มจากการอาบน้ำด้วยแชมพูยาก่อน แชมพูยาก็ถ้าสมมุติว่า จะให้ดีเลยก็เป็นตัวของ มาลาเซปหรือว่าตัวที่จะมี คุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อเชื้อราที่อาจจะเกิดจากพวกสปอร์ที่ทำให้ผิวหนัง เป็นแผลผิวหลุดร่วงมีอาการคันร่วมด้วยเพราะว่าบางทีการเป็นเชื้อราก็อาจจะมีโรคอื่นที่แทรกซ้อนร่วมด้วยเช่นพวกเชื้อแบคทีเรียทำให้แบบ เหมือนกับมีอาการคันอย่างเช่นคันบริเวณง่ามเท้าบริเวณช่องหูหรือว่าบริเวณที่เปียกอับชื้นซึ่งอันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราใช้การจัดการร่วมด้วยอาการพวกนี้ก็จะหายไปได้ซึ่งเวลาที่เป็นแล้วก็สิ่งสำคัญก็น่าจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำ หมัก อาบหมักแชมพูก็จะช่วยได้ โดยเฉพาะแมวเด็กนี่ก็แนะนำให้ใช้พวกอาบหมักแชมพูแล้วก็ยาใช้ภายนอก แล้วก็พอโตกว่านี้ก็ค่อยแบบ กินยาแล้วกันน่าจะแบบปลอดภัยกว่าเพราะว่านี้ก็แทนที่จะกินนมแต่เป็นการกินยานี่ก็น่าสงสารซึ่งตัวนี้ก็เป็นแมวที่มาอาบหมักแชมพูในการรักษาเชื้อรานะคะสวัสดีค่ะ